วิธีที่จะเช็คยอดในการรักษาสถานะเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
อุ้ยง่ายมากเลย เดี๋ยวพี่จะบอกด้วย ขึ้นตำแหน่งเราก็ดูที่ตรงนี้เหมือนกัน อันนี้น้องอีฟมีเว็บนักขายถูกไหม
มีค่ะ
ง่ายมาก พอเข้าไปที่เว็บนักขาย da.thailife.com ปุ๊บ ก็จะเจอขีด3ขีดอยู่มุมซ้ายบน
ค่ะ
ที่เลข1นะ เสร็จแล้วปุ๊บ ไปที่ step ที่2ก็คือพอเรากดเข้าไปเราเลือกเมนูบริหารงานขาย
อืม
นะ แล้วเราเข้าไปดูกันเลย ทีนี้พอเรากดเข้ามาแล้วมันก็จะมีหลายเมนูให้เลือก ทีนี้เรากำลังจะดูเรื่องของรายงานถูกไหม
อืม
เราก็เข้าไปที่เลข3นี้เลย ในเรื่องของรายงาน
ค่ะ อือฮึ
ทีนี้เรากดเข้าไปเสร็จปุ๊บมาดูที่เลข4เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาเดือนไหนเราก็ดูปีด้วยนะที่สำคัญต้องดูปีด้วย บางคนลืมดูปีเราก็ดูว่าเราอยากได้ปีไหนเดือนไหนเราก็คัดมาแล้วเราก็กดที่เลข5เพราะมันจะแยกออกมาให้เป็น PDF
ค่ะ ตรงสีแดงนี้เนาะ
ใช่
อ๋อพอเรากดเข้ามาแล้วมันก็จะขึ้นเป็นไฟล์ PDF ง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะคะพี่จิตรมันก็ขึ้นค่าบำเหน็จให้เราตรงนี้เลย
ใช่ ใช่เราอยากดูชื่อใครดูได้เลยค่ะอย่างตอนนี้เรามีเรื่องของ
อืม
Complus เขาให้โอกาสเราในการที่จะเอา
อือฮึ
Complus ไปรวมในการที่จะดูรวมยอดของทั้งตำแหน่งหน่วยตำแหน่งศูนย์ด้วย เพราะฉะนั้นเราจะเข้าไปดูที่เมนูรายงาน Complus กัน
อ๋อนี่ใช่ไหมคะพี่จิตรก็คือในกรอบแดงจะเป็นค่าบำเหน็จแล้วก็กรอบสีเหลืองค่าคอมพลัส พอรวมกันแล้วเนี่ยก็จะอยู่ในช่องตารางสีส้มเป็นค่าบำเหน็จแล้วก็รวมคอมพลัสด้วย
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะดูว่าตัวแทนเนี่ยจะรักษายอดหรือหน่วยจะรักษายอดตรงไหนให้ดูที่สีส้ม
อืม ค่ะ
โอเคเนอะเดี๋ยวเราไปดูกันน้องอีฟใน1ปีมีกี่ไตรมาส
มีสี่ไตรมาสค่ะ
โอเค <laughs> ไตรมาสหนึ่งก็มี3เดือน เพราะฉะนั้นเวลาคิดวัดผลค่ะ
ค่ะ
ก็จะคิดเป็น3เดือนนะ
อืม
ทีละ3เดือนมกรามีนาเมษามิถุนากรกฎาถึงกันยาแล้วก็ตุลาถึงธันวา
อืม
ทีนี้เราดูที่ตำแหน่งอะไร ถ้าเราอยู่ตัวแทนเราก็ไปดูว่าตัวแทนต้องมียอดเท่าไหร่
อืม
ถ้าเป็นหน่วยเราก็ต้องดูซิว่าเราต้องการใช้ตัวเลขที่เท่าไหร่ แค่นี้เองง่ายมาก แค่นี้ก็สามารถรักษายอดได้แล้วนะคะ
อืม โอเคค่ะ
จบแล้วนะครับวิธีการเช็คยอดแบบง่ายๆนะครับผมผ่านทางเว็บไซต์นะครับจะใช้บนมือถือแท็บเล็ตหรือว่าโน้ตบุ๊กอะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็เราเช็คยอดแต่ละเดือนนะครับแล้วจดเอาไว้นะครับผมว่าเป็นไตรมาสนะครับหรือว่าเป็น6เดือนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ในแต่ละตำแหน่งขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับผมพัฒนาตัวเองนะครับผมแล้วก็ก้าวหน้าในอาชีพนะครับผมนักวางแผนการเงินครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย